นี่นะจ้ะวิธีทอดนะจ้ะเฮาล้างแล้วเฮาก็หั่น หั่นก็หั่นตอน บ่บ่หนาแห้งแล้วก็อันบ่ใหญ่แห้งพี่น้องหั่นพอตอนดีๆ แล้วบัดทีนี้เฮาก็เอามาทอดนะพี่น้องทอดให้มันเหลือง ทอดให้มันเหลืองทอดให้มันเหลืองแล้วเฮาก็โรยเกลือเฮาก็เขย่า โรยเกลือเฮาตักใส่ตะแกรงเฮาก็โรยเกลือเฮาก็เขย่าเขย่าแล้วเฮาก็เอามาพักไว้เนาะพี่น้องเอามาพักไว้ บัดทีนี้ พอเสร็จแล้ว ทอดเสร็จแล้ว ทอดเสร็จแล้วเฮาก็เอามาเอ่อเทน้ำมันออก เทน้ำมันออกให้เบิด แล้วก็อ่า เอามาคลุกกับน้ำตาล คลุกกับน้ำตาลใส่ซอส เอ่อฝาเขียวเนาะจ้ะแล้วก็ใส่ซอสหอยแล้วก็ใส่น้ำตาลรสดีจักหน่อยพี่น้อง เอามาคลุก ให้มันเข้ากันปึ๊บให้มันคลุกเข้ากันแล้วแล้วก็อัน เอามาพักไว้ เอามาพักไว้แล้วเราก็เอาลงไปใส่อ่าเครื่องอบพี่น้อง อบให้มันแห้งเนาะ ถามว่าทอดนี่มันแห้งบ่มันมัน มันบ่ได้แห้งดอกพี่น้อง มันก็มีอ่าอันอันแห้งอันบ่แห้งเนาะจ้ะแต่ว่าเวลาเราเก็บน่ะถ้ามันบ่แห้งถ้ามันบ่แห้งเวลาเราเก็บไว้เอ่อกินโดนๆน่ะ มันจิเสียพี่น้องเพราะว่าเราบ่ได้ใส่สารกันบูดเนาะจ้ะเราทอดเราเฮ็ดแบบ สดๆเก็บอาหารเก็บเห็ดไว้กินโดนๆพี่น้อง ช่วงนี้ช่วงหน้าเห็ดเนาะจ้ะเดี๋ยวทอดเสร็จแล้วเรายายทองอันตอนอันอันคลุกผสมเดี๋ยวยายทองที่อัน ถ่ายให้เบิ่งอีกเที่ยหนึ่งเนาะจ้า สวัสดีจ้า แล้วพี่น้องหลังจากที่ไอ เฮาทอดเห็ดแล้วเนาะจ้า หลังจากเห็ดที่ทอดแล้วเนาะนี่พี่น้อง นี่จ้า หลังจากที่เฮาทอดแล้ว อ่าทอดแล้วเฮาก็สลัดเอาเอาเกลือห้อยแล้วก็กระทอกกระทอกนะกระทอกนี่จ้ะ เออให้ให้เกลือมันเข้า แล้วบัดทีนี้เฮาก็ เฮาก็เทน้ำมันออกจากกระทะแล้วเนาะพี่น้องน้ำมันก็เทออกแล้วบ่มีบ่มีน้ำมันเฮาก็อ่า เปิดไฟ เปิดไฟบ่ต้องแห้งเปิดไฟปานกลางนะจ้ะกลางกลางค่อนอ่อนเด้อเฮาก็เอาเห็ดเทใส่เลยพี่น้องนี่ เทหน่อยเทหลายหรือว่าเฮ็ดสองเทื่อก็ได้แต่ว่ายายทองคิดว่ายายทองที่เฮ็ดเทื่อเดียว คนใส่เอาเทใส่เทื่อเดียวเลยเดี๋ยวมันก็ยุบพี่น้อง เนี่ย เทเห็ดใส่แล้ว เฮาเทเห็ดใส่แล้วปุ๊บ เฮาก็นี่เลยซอสฝาเขียวจ้ะ นี่มักแซ่บหน่อยแซ่บหลายก็ว่าไปพี่น้องโอ้ยแล้วก็ อ่าซอสหอยนางรมเด้อพี่น้องซอสหอยนางรม ยายทองก็คิดว่าแต่ละครัวเรือนก็ต้องมีซอสหอย เพราะว่าคนไทยเฮาเฮ็ดมักเฮ็ดกับข้าวเนาะพี่น้องเนาะ แล้ว รสดีพี่น้อง รสดีจ้า นี่รสดีโรยลงไปจักหน่อยพอมีรสชาติเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนโต๊ะหนึ่งนี่จะได้ก็ว่าไป แล้วอีกขาดบ่ได้คือน้ำตาล น้ำตาลยายทองเอาอันอันนี้เห็ดเต็มกระทะยายทองเอาน้ำตาลอ่า อ่าห้าซ้อนห้าซ้อนกินข้าวเฮานี่แหละพี่น้อง นี่แหละเทไปเลย ผู้ใดมักหน่อยใส่หน่อยผู้ใดมักหลายใส่หลาย หวานหน่อยหวานหลายแล้วแต่มักเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ยายทองเฮ็ด นี่แล้วเฮาก็คนพี่น้องคนให้มันเข้ากัน คนให้มันเข้ากัน คนไปเลยไฟอ่อนพี่น้องอันไฟค่อนข้างอ่อนเด้อจ้าบ่บ่ไฟแห้งเด้อ เพราะว่าเห็ดอีหยังเฮาสุกแล้วเฮาเพียงตั้งอัน คนอัน คนเครื่องให้มันเข้ากันเฉยๆเข้ากับเห็ด เนี่ยจ้า เฮ็ดกับข้าวไว้กินโดนๆเฮ็ดกับข้าวไว้กินอ่า อ่าบ่แม่นกับอ่าเห็ดพี่น้องเห็ด เห็ดปีนี้เห็ดออกหลายเนาะบัดที่นี่เฮาก็ต้อง อ่าตุนไว้พี่น้องเฮาเฮ็ดจังไดเฮาจังสิตุนไว้กินโดนๆ ก็แล้วแต่ผู้มักเด้อแต่ว่ายายทองนี่มักเห็ด อยู่บ่ถูกดอกแต่ละมื้อ อันยายทองที่ไปเก็บมือเว้นมือพี่น้อง ไปมือเว้นมือกับบานติไปสู้มือกับอัน เมื่อยปั่นจักรยาน <laughs> ปั่นจักรยานไปกับ ขาหนึ่งขาหนึ่งก็เจ็ดแปดกิโลพุ่นเด้พี่น้องไปกลับก็สิบกว่ากิโล ขอบความมันเนาะ อยู่บ้านซื่อๆสละว่าหาไป หาเฮ็ดหาเก็บหากินไปพี่น้อง บ่เบียบ่เมาเด้อกินแต่แนวมันกินได้แนวกินบ่ได้ก็อย่าเก็บมากิน นี่ล่ะจ้า บัดที่นี่เฮาพอน้ำตาลมันละลายเนาะพี่น้อง พอมันร้อนแล้วน้ำตาลละลายแล้ว เฮาก็อันพอมันเข้าเครื่องเข้าหยังแล้ว แล้วบัดที่นี้เฮาก็เอาลงไปใส่เอ่อ อันเครื่องอบพี่น้อง เนี่ยพอน้ำตาลมันละลายพอมันขึ้นหุยมันมันร้อนเราจังซี่เพราะว่า อ่า เพราะว่า อ่า แล้วเราก็ปิดแก๊สปิดไฟเลยพี่น้อง นี่ปิดไฟเลย แล้วก็คนเนี่ยมันอันคนเนี่ยมันไปเรื่อยๆจังซั่นมันสิไหม้เนาะเพราะว่าน้ำตาลมันละลายแล้ว มันสิไหม้ก้นกระทะนะ มันสิไหม้ถ้ามันมีกลิ่นไหม้แล้วมันสิบ่ได้มันบ่บ่แซ่บพี่น้อง นี่จ้า วิธีเก็บเห็ดไว้กินโดนๆเด้อพี่น้อง ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้า ลองเฮ็ดเบิ่งพี่น้อง อันนี้มันสำหรับคนมีเวลาสำหรับแม่บ้านเด้อจ้าแม่บ้านที่เวลาเฮ็ดงานข้างนอกเด้อพี่น้องเด้อ อันวิธีนี่ หรือว่าผู้ใดมีเวลาก็เฮ็ดไว้เด้อพี่น้อง เพราะว่าเฮาเฮ็ดอันนี้มันต้องใช้เวลาพี่น้อง มันใช้เวลาตอนทอด มันบ่แม่นว่าใช้เวลาอัน ตอนหยังดอกจ้ามันใช้เวลาตอนทอดนี่แหละเพราะว่า เห็ดเนาะมัน ส่วนมันตีมาแห้งส่วนมันตีนั่นกระทะหนึ่งกระทะหนึ่งก็ทอด ใช้เวลาอยู่จ้า ถ้าแม่นผู้ใดเฮ็ดหน่อยๆก็บ่ ได้ใช้เวลาดอก นี่แหละเนาะจ้าเดี๋ยวยายทองที่เอาลงไปใส่เครื่องอบข้างล่างเนาะจ้า นี่เลยจ้าหลังจากที่เฮาเอ่อ ผสมเครื่องแล้วเนาะจ้าเฮาเคี่ยว แล้วเฮาทอดเสร็จแล้วเฮาก็เอามาผสมเครื่อง ผสมเครื่องปรุงแล้วเฮาก็เอาลงมาอบอีกนี่พี่น้องเฮาก็อบ อบให้มันแห้งพี่น้อง อบให้มันแห้งเพราะว่า อันนี้อันนี้เห็ดมันยังบ่แห้งเนาะจ้ะเห็ดมันยังเป็นนิ่มอยู่นะพี่น้อง มันยังนิ่มอยู่นี่เฮาก็อบให้มันแห้ง อืมแต่ หวานเค็ม พอดี อืม เฮาอบให้มันแห้งแล้ว เฮาก็เอาใส่ถุงไว้นี่พี่น้อง อันนี้ข้อยเฮ็ดอันก่อนเนาะ เฮ็ดไปหามาเทียละ หัดมาเทียละครั้งละครั้ง เห็นว่าดำเฮาอบเสร็จแล้วมันก็สิออกสีดำๆจังซี่พี่น้องนี่ อันนี้เวลาเฮาทอดมันก็สิออกจังซี่เนาะ ว่ามันเป็นเห็ดเนาะพี่น้อง ทอดเสร็จแล้วเฮาก็เอามานั่นแล้วเฮาอบเสร็จเฮาก็เอามาใส่ถุงไว้จังซี่พี่น้องเนี่ย เวลาเห็นว่ามันกรอบดีได้อยู่ในถุง เฮาอบแล้วมันก็กรอบมัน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 บ่ได้นุ่มคือตอนเฮากำลังอบอยู่พี่น้อง อันนี้เฮากำลังอบเห็ดมันยังนุ่มอยู่ เห็ดมันยังนุ่มพอเฮาอบเสร็จเห็ดมันก็กรอบ กรอบอยู่ในถุงกรอบอย่างดี นี่ล่ะ เวลาแล้วเฮาก็เอาใส่ตู้เย็นไว้พี่น้อง ตู้เย็นแช่ผักเฮานี่ล่ะจ้าบ่ได้ใส่ฟรีซเนาะ ตู้เย็นที่เฮาเอาแช่ผักแช่มีแช่น้ำแช่หยังนี่ล่ะ เอาใส่ไว้ เฮาจะเวลาเฮาจะกินเฮาก็เอาออกมากินเทียละถุง นี่ข่อยว่าอัน ข่อยว่าสิเอาอันกลับไทยพร้อมเพราะว่าข่อยสิกลับไทยเดือนหน้าเนาะสิกลับไทยเดือนหน้า ก็สิเอากลับไทยไปพร้อมเอาไปให้ลูกกินพี่น้อง บัดทีนี้เฮาก็ปิดฝาไว้ <laughs> ข่อยละบ่ซ่วงข่อยเฮ็ดฝาอันนี้ข่อยตกฝาข่อยได้สองฝาเลย จากฝาเดียวเป็นสองฝาเลยพี่น้อง <laughs> มันละตกข่อยลอยลง อืม ตกลงละแตกปังงางเป็นสองใบเอาโลด นะ มันเป็นอัน พลาสติกเนาะพลาสติกบางๆแหม ตกลงนี่แหม ตกลงจากสั้นนี่แหม ข่อยได้สองฝาเลยบัดนี้ <laughs> เอากระดาษกาวมาแปะ <laughs> นี่แหละเนาะพี่น้องเอาเอาวิธีเก็บเห็ดมาฝากพี่ฝากน้อง อ่า ผู้หญิงไทยต่างแดนเนาะจ้าช่วงนี้ช่วงเห็ดกำลังออกเฮ็ดจังใดเอาเห็ดกินไว้กินโดนๆเฮ็ดจังใดได้เห็ดมาหลาย หรือว่ากินบ่เบิด สิหาวิธีเก็บเห็ดไว้แบบใดเนาะจะได้กินโดนๆแซ่บๆนี่ล่ะจ้ายายทองเอาวิธีเก็บเห็ดมาเอาวิธีทำเห็ดไว้กินโดนๆเด้อพี่น้องเด้อถ้าแม่นมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องนี้เด้อจ้า